1 ก้าวที่ 1 ของรัฐบาลแพทองธาร เริ่มอย่างเป็นทางการ วันนี้ ก็วันนี้มีปรากฏการณ์หลายอย่าง แต่ว่าผมอยากจะมาดู สีสันเกาะติดนะฮะ ความเคลื่อนไหวในกระทรวง ที่น่าสนใจ อย่างน้อยเอาสัก3กระทรวงแล้วกัน นะว่า วันแรกของการทำงานมีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง แน่นอนครับ กระทรวงที่ถูกจับตาเป็นพิเศษได้รับความสนใจเยอะที่สุด ท่ามกลางการจับตาท่ามกลางความไม่ไว้วางใจท่ามกลางข้อสงสัยและ ท่ามกลาง การมองไม่กระพริบตาว่า คุณภูมิธรรมเวชยชัย คนใกล้ชิดคุณทักษิณ มานั่งกระทรวง ใหญ่กระทรวงความมั่นคงแห่งชาติกลาโหม มาแล้วจะทำอะไร ทำไมมาที่กระทรวงนี้ นะฮะแล้วจะราบรื่นหรือไม่นี่คือกระทรวงที่อยู่ในสายตานะครับ คุณภูมิธรรมเนี่ยผมเคย มองเรื่อง ประวัติแล้วล่ะเรื่องประวัตินะครับคุณภูมิธรรมเคยทำ เป็นสรุปคร่าวๆนะใช้ชื่อว่าอะไรนะจากสหายสู่ ผู้กระชับอำนาจรัฐลองไปไล่ดูได้นะฮะ จากสหายก็คือคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็น นักศึกษาที่เคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็เป็นนักกิจกรรมทางสังคมเข้าไปอยู่ป่า นะฮะแล้วก็กลับมาเป็นรัฐมนตรีก็เรียกสหายอ้วนวันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่เต็มที่คุณภูมิธรรมวันนี้ก็ถือว่าโอ้โหแบบ นักข่าวเนี่ยไปจับภาพที่ ยิ่งใหญ่นะฮะเป็นกระทรวงกลาโหมจัดพิธีต้อนรับนะครับ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ครับรัฐมนตรีช่วยกลาโหม ในโอกาสที่เขารับตำแหน่ง อย่างเป็นทางการ นะฮะ ทีนี้แน่นอนครับว่า เดี๋ยวจะมีเราไปดูภาพดูนะครับ ภาพ พิธีรับที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่ได้อยู่ในสนใจเท่าไหร่เพราะเป็นคุณภูมิธรรมเนี่ย ก็ คนก็สนใจกันเยอะ มีการแพร่ภาพไปเยอะ มีหลายสำนักข่าวเสนอแล้วก็ภาพที่ผมดูเนี่ยภาพของคุณวาสนานานุ่วมนะฮะผู้สื่อข่าว สายทหารเขาก็ตั้งชื่อซะเก๋ไก๋นะฮะ สหายตรวจแถวทหาร <laughs> สหายอ้วนนะฮะ ก็เป็นภาพการพิธี ตรวจแถวทหารรับรัฐมนตรีใหม่นะฮะภูมิธรรมเวชยชัย ที่เป็นกระทรวงหนึ่งผมก็เกริ่นซะยืดยาว นะฮะ กลับมาแล้วกันกลับมาขออนุญาตกลับมาเดี๋ยวไปนอกลู่นอกทางเยอะไปหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าคุณภูมิธรรมวันนี้ก็ไปรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ทำพิธีรับตรวจแถวกองทหารเกียรติยศผสม3เหล่าทัพยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็ลองดูภาพนะฮะภาพพิธีที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับทีนี้ คนก็เริ่มเอาละคำถามแรกเลยเอ้า คุณภูมิธรรมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ พอมาปุ๊บเนี่ยนะท่านแต่งตั้งเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น10คือเพื่อนร่วมรุ่นของคุณทักษิณเนี่ย นะฮะ มาเป็นคณะทำงานเลยเหรอ คำถามแรก คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไร คือที่แต่งตั้งเนี่ย พลเอกไตร ศักดิ์อินทรรัศมี เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวพันว่าเป็นเพื่อนคุณทักษิณ นะฮะ เตรียมทหารรุ่น10แต่ประการใด แต่เป็นเพราะว่าพล เอกไตรศักดิ์ อินทรรัศมีเนี่ยนะฮะ เคยอยู่พรรคเพื่อไทย เป็นคณะทำงานกับคุณภูมิธรรม เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารม้า ก็ทำงานด้วยกันมา ก็พอมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม ก็เชิญท่านมาเป็นเลขานุการ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไม่มีนัยยะใดๆเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ นี่คุณภูมิธรรมชี้แจง นะครับ ส่วนแน่นอนฮะคำถามที่สองที่คุณภูมิธรรมต้องตอบนักข่าว คือคนก็ไม่เชื่อไงว่า <laughs> ภูมิธรรมมานั่งกระทรวงนี้เองเป็นตัวตัวเองหรือเปล่านะ หรือว่าเอาตรงๆมาว่าคุณทักษิณหรือเปล่าหรือว่า ต้องทำงานตามคำสั่งใครหรือเปล่า คุณภูมิธรรมบอกว่าอย่ากังวลใจ รับประกันว่าไม่มีใครครอบงำอะไรผมได้ คุณไหมฮะครอบงำ <laughs> ไม่มีใครครอบงำอะไรผมได้ เป็นตัวของตัวเอง นะสบายใจได้คำถามที่สองที่คุณภูมิธรรมเจอนะครับ ส่วน คำถามที่สามใครช่างถามแทงใจดำเหลือเกิน ถามรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า ในฐานะที่ อยู่กับคุณทักษิณ อยู่กับคุณยิ่งลักษณ์ แล้วทั้งสองท่านเนี่ยนะคุณทักษิณก็เคยถูก รัฐประหารยึดอำนาจเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกยึดอำนาจเหมือนกัน ทั้งสองท่านเคยถูกปฏิวัติรัฐประหารมาก่อน นะฮะ มาแก้แค้นอะไรหรือเปล่า โหถามแบบแรงอ่ะ คุณภูมิธรรมก็ตอบว่าโอ้ย มาตำแหน่งนี้มาทำงานไม่ได้เกี่ยวกันก็คงแก้แค้น การแก้แค้นมันหมดไปตั้งนานแล้ว และยังไม่เคยเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป เอาถือว่า เป็นเรื่องต้องทำงานร่วมกันไม่เกี่ยวกับการแก้แค้นไม่เกี่ยวกับที่คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เคยเป็น นายกหรือคนหนึ่งเคยนั่งกลาโหมแล้วก็ถูกยึดอำนาจไม่เกี่ยวกัน นะฮะนี่คุณภูมิธรรมก็ตอบคำถามนะครับ อ่ะ ก็มีหลายเรื่องนะครับเอาเป็นว่า ผมเล่าถึงสีสันแล้วกันวันนี้นะฮะนี่กระทรวงที่หนึ่ง คุณภูมิธรรม จากสหาย นะมานั่งกระทรวง ความมั่นคงก็ถูกจับตาเป็นพิเศษ และตามท่ามกลางความท้าทายว่าจะมีอิสรภาพในการทำงานเพียงพอหรือไม่ มามีนัยยะอะไรหรือเปล่าคุณภูมิธรรมก็ตอบไปแล้วนะครับ นี่กระทรวงที่หนึ่งครับวันนี้ผมไปดูสัก2กระทรวง3กระทรวงแล้วกันนะครับ กระทรวงที่2จริงๆก็ไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่แต่ผมจะเอ๊ะ เอะใจเล็กน้อย ก็คือกระทรวง มหาดไทยของเสี่ยหนูฮะ คุณอนุทินชาญวีรกุล ก็ วันนี้พูดหลายเรื่อง แต่มีเรื่องหนึ่งซึ่งผมเอ๊ะก็คือ เรื่องการที่จะ ตั้งศูนย์บัญชาการแห่งชาติเรื่องภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยนะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานและมีการ คุยกันตอนบ่ายวันนี้นะครับ คุณอนุทิน ก็พูดถึง รัฐมนตรีมหาดไทยหรือกระทรวงมหาดไทยทำอะไรบ้าง นะฮะให้นโยบายอะไรไปบ้าง นะครับ แต่มีประโยคนึงนะครับที่คุณอนุทิน รัฐมนตรี มหาดไทย บอกว่า เรื่องการป้องกัน อำนาจ โทษนะครับเรื่องการป้องกันต้องยอมรับว่า ในพรบทั้งหลายเนี่ย เรื่องของการวางแผนป้องกันอุทกภัย จะอยู่ที่สทนช. ชื่อย่อฉบับยาว ฉบับเต็มคือ อยู่ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ นะป้องกันนะอยู่ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กระทรวงมหาดไทย ถูกตัดงบหมดโดยเฉพาะงบป้องกันน้ำท่วมถูกตัดหมด ต้องมาคุยกันใหม่ นะนั่นแปลว่า มหาดไทยเริ่มบ่นแล้วฮะ โอเคงบแก้ปัญหาช่วยเหลือมหาดไทยมี แต่งบในการป้องกันน้ำท่วม ไปอยู่ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งมหาดไทยเหมือนจะบ่นว่าก็ ทำอะไรไม่ได้มากอ่ะได้แต่ช่วยอ่ะ งั้นเดี๋ยว ขอคุยกันใหม่สำหรับปี 2569 โดยเฉพาะเรื่องการป้องกัน ถ้าเกิดไม่ให้กระทรวงมหาดไทยทำ ก็ต้องอัดงบประมาณ การป้องกันไปที่สทนช.นะ ตอนนี้ก็บอกว่า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยนะครับ หนักไปทาง บรรเทาคือบรรเทาทุกข์อ่ะ เพราะการป้องกันถูกดึงอำนาจออกไปหมด ขนาด จะสร้างฝายสักฝายยังทำไม่ได้เลย ก็ต้องมานั่งคุยกัน เพราะว่าเป็นกฎหมายที่ รัฐบาลชุดนี้มารับต่อไงมาจากรัฐบาลก่อน เอาละนี่ก็อย่างที่กระทรวงที่สองที่ยกมาให้ดูคือว่ามหาดไทยที่ดูเหมือนราบรื่นไม่มีปัญหาเนี่ยวันนี้ก็จะ แตะแตะ เฉียวเฉียวชนชนนะ <laughs> กับ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะเพราะว่าสทนช.ก็บอกเอางบป้องกันไปหมดมหาดไทยชักเคืองๆว่าเฮ้ยเราได้แต่ บรรเทาป้องกันเราไม่มีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวขอคุยกันใหม่ นี่ประเดิมเรื่องน้ำนะฮะก็ถือว่าเป็น เก็บตกสีสันข้อสังเกตจากการเข้าทำงาน ครั้งแรกของรัฐมนตรีอาจจะหน้าเก่าหน้าใหม่ฮะคุณทำนี่หน้าใหม่นะคุณอนุทินหน้าเก่าแต่มีประเด็นใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนในกระทรวงหนึ่งที่ ขอไปจับตาเป็นพิเศษหน่อยก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะกระทรวงนี้แบบ เปลี่ยนยกทีม เป็น ก็คงจะรู้กันว่าเปลี่ยนตามโควต้าคุณธรรมนัสนะ จะไปเสกก็ตามแต่เพราะว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์อาจารย์แหม่มหรือบิ๊กอายมานั่งตำแหน่ง ส่วนรอง ก็มาจากน้องชายนะฮะอัคราพรหมเผ่าน้องชายคุณธรรมนัส รัฐมนตรีช่วยขออภัยรัฐมนตรีช่วยคุณอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วย แล้วก็รองอีกคนหนึ่ง คุณ อิทธิศิริรัตยากรก็วันนี้ก็ยกทีมมากันพรึบพร้อมมูลนะครับ ก็ คุณนฤมลมาถึงก็ ให้นโยบาย นะฮะ อันที่แรกเลย ดูแลปรับปรุงภาคเกษตรให้มีรายได้สูงขึ้นด้วย การ ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ปีละ 10% เอาละแล้วก็บอกว่าจะแก้ปัญหาที่ดินทุกมิติ จัดการน้ำอย่างครบวงจรนะฮะ อ่ะนี่คือนโยบายหลักๆแล้วกันแต่ว่าที่น่าสนใจคืออย่างนี้ที่บอกเป็นสีสันที่น่าสนใจก็คือ นักข่าวก็ถามว่าท่านรัฐมนตรีครับรัฐมนตรีคะ ได้ปรึกษาหรือยังเรื่องนโยบายเรื่องการทำงานแนวทางการทำงานเนี่ย ได้ปรึกษาคุณธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วยัง <laughs> ใครช่างถามเพราะว่า จำได้ไหมครับเป็นประเด็นทุกวันนี้คือคุณธรรมนัสแกก็ นั่งหัวโต๊ะใช่ไหมสั่งการ มี คุณนฤมลรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีช่วยนั่ง เหมือนกับรับคำสั่งคุณธรรมนัสอ่ะกลายเป็นประเด็นทุกวันเนี่ยนะมีการไปยื่นฟ้องอยู่ว่าเอ้ย แทรกแซงก้าวก่ายการทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ วันนี้นักข่าวเลยถามว่าปรึกษาท่านธรรมนัสหรือยังคะ <laughs> คุณนฤมลก็ตลาดก็ฉลาดตอบนะฮะดร.นฤมลบอกว่า ปรึกษากับท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วค่ะ นี่ ไม่ธรรมดานะ เข้าใจเจตนานักข่าวว่าปรึกษาคุณธรรมนัสหรือยัง ถ้าขืนบอกว่าปรึกษาแล้วหรือว่าเรียนท่านแล้วเป็นเรื่อง ถ้าบอกไม่ปรึกษาก็ดูอะไรอยู่ก็เก่งนะคุณนฤมลนี่ถือว่า ผ่านสถานการเมืองก็ไม่เยอะแต่ว่าก็ ตอบอย่างนี้ถือว่าหาทางออกได้ดี <laughs> นะ ได้ปรึกษากับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วค่ะแล้วพูดถึง2ครั้งด้วยกันนะครับ เอาละวันนี้ก็คุยกันสั้นๆนะครับเอาว่าเป็นสีสันแล้วกันสีสัน และประเด็นที่น่าจับตามองสำหรับรัฐมนตรี ที่เข้ากระทรวงและเริ่มทำงานวันนี้นะครับคุณภูมิธรรมแน่นอนฮะคนมองว่า มาเพราะคุณทักษิณหรือเปล่า มีภารกิจอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ นะฮะและ จะพิสูจน์ว่าคุณภูมิธรรมจะสามารถทำงานคู่กับทหารได้หรือไม่ และแน่นอนหลายคนจะบอกว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าพลเอก บิ๊กเล็กใช่ไหมฮะ พลเอกณัฐพลก็เป็น คนสนิทของอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้ทำงานด้วยกันได้นะอันนี้ก็ถือว่า จับตามองแล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าภาพพิเศษคือวันนี้ โหแบบ คุณภูมิธรรมก็ถือว่า ตัว มีการต้อนรับจากกองทหารเกียรติยศยิ่งใหญ่มาก เมื่อสหายเข้าสู่กระทรวงความมั่นคงนะ คนที่สองคือคุณอนุทินนะฮะเริ่มงานแล้วก็ เรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องใหญ่มากนะตอนนี้โอ้โหพลังน้ำใจคนช่วยมากมายแต่ว่า เริ่มกันแล้วว่าเฮ้ยงบเรามีแต่งบป้องกันงบแก้ไขงบป้องกันไม่มีต้องคุยกันใหม่ละที่ต้องไปเคลียร์กันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคุณนฤมลก็พูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมด้วยแต่สำคัญก็คือว่าต้องแสดง ความชัดเจนว่า ณฤมล ภิญโญสินวัฒน์และรัฐมนตรีช่วยทุกคนทำงาน ด้วยตัวของตัวเอง ไม่อยู่ภายใต้อำนาจและคำสั่งของใครอันกรณีคุณภูมิธรรมและคุณนฤมลเหมือนกันนะฮะต้องพิสูจน์ว่า ทำงาน ด้วยตัวของตัวเอง ไม่ขึ้นตรงต่อคำสั่งหรือผู้อยู่เบื้องหลังใครต้องพิสูจน์ ส่วนคุณอนุทิน คงไม่ต้องพิสูจน์บ้างมั้งแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรค <laughs> ตัวจริงแต่ว่า การเมืองทุกวันนี้ มันมีอะไรการเมืองหลังม่านใช่ไหมหลังม่านแต่ละพรรคจะมีคนหลังม่าน อ่ะ เอาว่า เป็นจุดสังเกตพิเศษเป็นสีสันและเป็นประเด็นที่ตามจากสารรัฐมนตรีที่เข้าทำงานประเดิมในตำแหน่ง รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของ คุณแพทองธาร ลำตาลคุณอุ๊งอิ๊งนะครับวันนี้คุยกันสั้นๆนะครับ